โอ้ย สวยจังน้องโอ้ยมาดูค่ะมาดู มีไอ้เด็กบาว แม่เอ้ยเพิ่งพบวันนี้ได้กับเด็ก16ดิกี่ปีคะ16วะ
16ค่ะ
16ค่ะโอ้ยนี่ป้ามาวางแผนชีวิตบาวเนี่ยเจอเตมาเลยเตช่วยจังไอ้เตแปลงนี่นะแต่ว่าเนี่ย ตีนุ่นเขาอะนะช่วยเลยตัวเจ้าของโอ้ย ตัวเจ้าของ ไหนเจ้าของอยู่ไหน เอโล
ฮัลโหล
เจ๊นี่เจ๊ที่เขียนไปใกล้เตไหมครับอ่ะ
ใช่ค่ะเจนี่แหละ
พอดีเจอเตตั้มเลือนโอ้ยกับเจ๊เนี่ยตึ้งขายอะไรอ่ะแปลงเนี่ย
ไอ้ร้ายหนึ่ง4-5 ล้านนี่น้อง
ไอ้ยาน้องแล้วมีอะไรที่ไม่ชอบมั่งอ่ะ
หรือว่าต้นขนุนต้องเอาออก
ต้นกระหนุนเอาออยต้นกระหนุนเอาออกได้ไหมเจ๊ตัดออกเลย
ไอ้คอน
ไอ้ยาเจอแน่นอนเจ๊แน่นอนเลยเจอแน่นอนเลยตัดติงเลยนะเจ๊นะตัดติงเลย
เลยน้อง ไอ้ตัดทิ้งไปเลยน้องตัดทิ้งไปเลยไม่มีปัญหาเจ๊
ไอ้ต้นลูกโนดกันเด้อต้นลูกโนดตัดออกกันเจ๊ตอนลูกโนดนะ
ตัดน้องตัดน้อง ตัดไปเลย
ตอนลูกโนดเอ้ยแล้วถึงลูกม่วงนี่กินลังการถลาเจ๊ตัดออกเลยนะ
ตัดน้องตัดไอ้น้องซื้อนี่
ไอ้ยา นี่ใบม่วงก็ตัดออกกันเจ๊นะกรีดนะ
ตัดน้องตัดไอ้น้องซื้อนี่
ตัดไอ้ยาเจอแน่นอนไอ้เจ๊ไม่ต้องห่วงเลยนะไอ้ยาเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมไปกดเบี้ยก่อนนะ
จ้าเจ๊คอยนะน้องได้นะ
ไปน้องไปเราไปกดเบี้ยก่อนน้องไปโลกให้ตัดให้ตายเดี๋ยวเราไปกินพิซซ่ากันสองคนให้บายไปใจใช่ไหมโตมาแล้วแกโตมาแล้วรับก่อน
ฮัลโหลน้อง
เฮโลป้า
แล้วปั่นพื้นนี่เจ๊คอยอยู่นานแล้วนี่
เดี๋ยวถ้าไปต้นเบี้ยอยู่ไอ้คิ้วยาวยืดมันกับบนรถไฟอยู่ป้า
เดี๋ยวน้องมาแน่เลยนะ
แน่นอนป้าเอาแน่นอนตัดเลยป้าตัดได้เลยนะบอยเขาตัดเลยมาอัน
เออปลาตัดไปนัดแล้วเด้
จ่ายเงินจดอะป้าแกนี่ไอ้เดี๋ยวแกไปโอเค
โตมาเร็วให้นึกว่าอีจริงจ้าเดี๋ยวเร็ว ฮัลโหลน้อง
เฮโลป้าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อยตายกันตามมาอันดีล่วงหยุดไม่โลเบียล่วงอยู่7,000กันนี่ป้า
เอา อย่าทำมาดังกับเจ๊ตาตัดเร็วเลย
ยา ตัดหมดแล้ว
ตัด2-3 รายแล้วลูก
ตายองเอ้นี่ตึงกูโตก็ซ้อมไม่พลาดที่นี่
อ๋อตาเหรอจริงอย่ามาทำเล่นกับเจ๊ตา
ตัวเตี้ยได้ตายองไปเจอไม่เป็นแล้ว
เอา เฮ้ไม่รู้รวยจริงไหมนี่จัดนี่วันพลื้นี่วันพลื้นี่
ไอ้ได้ตายไม่เจอไม่เป็นไม่งอเลย
จิบให้เสียให้2-3รายแล้วชาตินี่ตายเฮ้
เดี๋ยวไปเจอของคนอื่นวะไปเจอไม่เป็นแล้ว
อ๋อจานนี่จริงใส่ทองตัวบัวแรงมันจะของบ่อน้ำมันที่วันนี้บ้านเราก็เรียกโมกี้ควันจริงไหมตันวะ จัดเปรต